สวัสดีครับวันนี้พามาชมโฉนดคุดแดงเนาะเนื้อที่2ไร่ฮะที่ส่วนเกินอีก2งาน60กว่าตารางวาเนาะรวมๆแล้วก็2ไร่เกือบ3งานเนาะ โดยประมาณนี่ฮะ2ไร่เกือบ3งาน ที่ส่วนเกินก็ประมาณอีกเกือบ3งานเนาะโฉนด2ไร่พี่ อันนี้ให้ชมด้านหน้าก่อนนะฮะชั้นด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าของเราก็จะกว้างติดทางสาธารณะเนาะ ติด ทางสาธารณะกว้างนะด้านหน้าฮะตรงนี้ฮะ ไปนู่นแล้วฮะขวามือกว้าง30เมตรฮะกว้าง30เมตรที่เห็นรั้ว ล้อมไว้ฮะตรงรถผมก็ เลยหน้ารถผมไปอีกสัก10เมตรฮะ นี่เนาะหน้าจะกว้างอยู่ที่30เมตรนะแล้ววิวภูเขานะนี่ วิวภูเขาล้อมรอบจะอยู่อย่างนี้นะ นี่ด้านหลังผมก็วิวภูเขานะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้ให้ชมด้านหน้าก่อนฮะด้านหน้าก็จะมี เป็น สวนทุเรียนปลูกทุเรียนไว้เนาะ ประมาณสัก10กว่าต้นเนาะ นี่ฮะด้านหน้าเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในเนาะ ด้านหน้าของเรากว้างติดทางสาธารณะ30เมตรฮะ30เมตรเนาะ นี่ ทางออกได้2ทางฮะ เข้าด้านไหนก็ได้เนาะนี่ฮะด้านนี้ก็ได้ฮะ ไฟฟ้าห่างไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง100เมตรฮะ เนาะ ไม่ถึง100เมตร นี่ฮะ ในพื้นที่ของเราก็จะปลูก เพิงบ้านไว้สำหรับทำสวนนะในสวน ก็จะมีต้นไม้ ยืนต้นเนาะต้นไม้ล้อมไม้หอมไม้กฤษณาเนาะประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปชมฮะอันนี้ให้ชมด้านหน้าก่อนเนาะ ด้านหน้าก็นี่ฮะจะประมาณนี้ก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะ มีเพื่อนบ้าน อยู่หลายหลังเลยในนี้เนาะ วิวภูเขาสวยฮะ ในพื้นที่ของเราก็นี่ประมาณนี้เนาะ ข้างหน้าก็สวนทุเรียนประมาณ10กว่าต้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ พาไปชมด้านในว่ามีอะไรมั่งเนาะมาด้านในของแปลงฮะ นี่ที่นี่ที่ตำบลชะอม นี่สวยใหญ่ฮ่าเป็นไง เนาะมาครับมาครับ นัดดูที่ได้ทุกวัน นี่ฮะ ในพื้นที่ก็ จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยว พาไปชมกัน เจ้าของที่เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวนะผมจะอธิบายเนาะ ต่างก็ตรงนี้ที่เข้ามานะเมื่อกี้นี้เข้ามาเนาะ ที่ส่วนเกินนี่ คือ จะติดทางสาธารณะเนาะทางสาธารณะติดตรงรถนะฮะรอบๆตอนนี้ถ่ายเช้าหน่อยหมอกลงฮะหมอกลง นี่ฮะที่ผมว่านะด้านหน้าแปลงก็เขา นี่เขาตรงรถผมจอด นี่ฮะประมาณนี้ ตรงนี้ส่วนเกินเนาะ ที่เขาเรียกอะไรที่ส่วนเกินนะหัวไหล่ไปนาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะอยู่ที่2งาน 2 งาน 67 ตารางวาประมาณนี้ฮะ แล้วจากตรงถนนมานี่นะเปิด2 งาน 67 ตารางวาปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ฮะตรงบ้านหลังนี้ก็จะเป็นโฉนดฮะโฉนด2 ไร่เลย โฉนด2 ไร่ด้านหลังเลย สี่เหลี่ยมผืนผ้าฮะหน้ากว้าง30แล้วลึกเข้าไปเลย เนาะในพื้นที่ของเรา ก็จะมีต้นไม้เนาะแล้วก็ เป็นไม้นานาพันธุ์ก็คือไม้ล้อมมีต้นยงต้นยางฮะ มีหลายอย่างเนาะ ก็จะมีบ้านพักห้องน้ำฮะของเจ้าของเนาะ ไว้เข้าสวนเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็มีทุเรียนมั้งฮะทุเรียนก็เยอะอยู่ฮะทุเรียนก็โตๆอยู่ เนาะ ทุเรียนก็น่าจะประมาณ สัก100 กว่าต้นฮะ100 ต้นเนาะโดยประมาณอันนี้เขาก็จะปลูก สวนนานาพันธุ์เนาะประมาณนี้ก็จะมีกระท้อน ผสมไม้หอมกฤษณา เนี่ยฮะ ไม้หอมกฤษณาก็ มีหลายต้นฮะในพื้นที่ก็จะมองทึบๆหน่อยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือต้นกฤษณาเนาะ คือไม้หอม จะมีกระท้อนผลไม้เนาะเขาก็จะปลูกแซม พอมาตรงนี้ก็จะเป็น ทุเรียนฮะที่มองเห็นนะนี่ฮะทุเรียน ต้นนี้ทุเรียนเนาะ ทุเรียนก็น่าจะปลูก เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อไม่กี่ต้นฮะไม่กี่ต้นประธานโทษฮะไม่กี่ต้น เนาะน่าอยู่ประมาณสัก30 ต้นเนาะประมาณนี้ ในสวนก็จะเป็น มะม่วงแซมกับ ต้นยางนาเนาะ ต้นยางนานี่ฮะ นี่ก็จะเป็นต้นยางนา ทั้งหมดเนาะในพื้นที่ของเราพื้นที่ของเราแปลงนี้ก็จะสโลปลงด้านหลังเนาะ ด้านหลังแปลงก็จะให้ชมด้วย โดยประมาณนี้ฮะเพราะว่า จะเป็นป่าไม้หอม ป่ายางเขาจะปลูกนะต้นไม้นะไม้ยืนต้นเนาะอย่างนี้ก็ต้นพยุงฮะนี่ฮะ อันนี้พยุง นี่เนาะแล้วก็จะมีไม้หอมกฤษณา ต้นยางนาฮะก็ จะให้ชมประมาณนี้ฮะ พื้นที่ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยภาพรวมเนาะ ห่างจากถนน สี่เลนบ้านนาแก่งคอยเนาะเส้นสี่เลนบ้านนาแก่งคอยหรือ3 ตอง 2 2 กิโลพี่ถึงแปลงเนาะ ถึงแปลง เราแยกเป็นทางดินมาประมาณสัก เข้าได้2 ทางฮะทางนู้นก็ได้เข้าได้ฮะ แยกเป็นทางดินมาประมาณสัก500 เมตร แล้วก็ทางดินอีกทางหนึ่ง ก็ประมาณ800 เมตร800ถึงประมาณนี้ฮะประมาณนี้800 เมตร เนาะ ด้านหน้าของแปลง หมอกลงเนาะเช้าหน่อยวันนี้เช้าหน่อยนี่ฮะที่ผมเนาะ คือเขา เป็นเขา ประมาณนี้ฮะ การเดินทางฮะแปลงนี้ฮะการเดินทาง กรุงเทพถึงแปลง90กิโลบวกลบเนาะ แล้วก็ห่างจาก เซเว่น4เลนเนาะ เซเว่นซีเจตลาดนัดทุกวันพี่ ตลาดนัดทุกวันเซเว่นซีเจ2กิโลพี่ แล้วก็ห่าง ถนน4เลนเส้นบ้านนาแก่งคอย2กิโลน่าจะชัวร์นะ2กิโลน่าจะชัวร์ นี่ฮะใครชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะ เจ้าของเปิดมาที่ 2,500,000 พี่ 2,500,000 เนาะ เหมาทั้งแปลงฮะ ที่ดินใช้ประโยชน์จริงๆ2ไร่เกือบ3งานฮะ2ไร่เกือบ3งานเนาะ ที่ใช้ประโยชน์จริงๆ ถือว่า ก็โอเคนะไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดี ที่แปลงนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าฮะ รูปลักษณะเหมือนโทรศัพท์เราฮะ รูปลักษณะเหมือนโทรศัพท์ของเราเลย เนาะ อันนี้ก็ด้านหลังแปลงฮะมาอยู่ด้านหน้าก็ วิวภูเขา ด้านนี้ก็จะเป็นทิศใต้ฮะด้านนี้ทิศเหนือ ซ้ายมือนี่ฮะ ทิศตะวันออกตะวันออกกำลังจะออกแล้วกำลังจะโผล่เนาะ แล้วก็ทิศ ตะวันตกก็เขานะแต่จะบัง ต้นไม้กอไผ่ติดแปลงเรา จะด้านนี้จะมองไม่ค่อยเห็น ด้านหลังเห็นฮะด้านหลังเห็นเขาเลยด้านหลังด้านหน้าเนาะ ก็ท่านใดสนใจฮะติดต่อนะฮะ 092-380-4583 ครับ โฉนดคุดแดงฮะ2ไร่ เนื้อที่ ส่วนเกินก็คือ2งาน 67 ตารางวา ประมาณนี้ขายเหมายกแปลง 2,500,000 ขายเหมายกแปลง 2,500,000 ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ